กรุณากดติดตามช่อง trendtech6 ก่อนเริ่มต้นเพราะวันนี้เราจะพาคุณไปชมโน้ตฉบับสมบูรณ์เกี่ยวกับสมาร์ทโฟนรุ่นที่กำลังเป็นกระแสอย่าง Nokia Lumia 200 5G New 2025 ซึ่งถูกพูดถึงอย่างมากในหมู่ผู้ติดตามเทคโนโลยีทั่วโลก ช่อง trendtech6 มอบข้อมูลที่เข้าใจง่ายอัปเดตที่เชื่อถือได้ และคำอธิบายที่เป็นมิตรเพื่อช่วยให้ผู้ชมเข้าใจอุปกรณ์ยุคใหม่ได้อย่างชัดเจนและมั่นใจ โน้ตฉบับนี้จะพาคุณไปดูการออกแบบ จอแสดงผลประสิทธิภาพการเชื่อมต่อระบบกล้องความจุแบตเตอรี่ ประสบการณ์ซอฟต์แวร์ ความทนทานและความคุ้มค่าโดยรวมของรุ่นใหม่นี้ตามการคาดการณ์ของวงการเทคและผู้สนใจ ดีไซน์ของ Nokia Lumia 200 5G New 2025 เชื่อว่าจะนำเอกลักษณ์สีสันของ Lumia รุ่นก่อนกลับมาอีกครั้งพร้อมพื้นผิวด้านที่ให้การจับถือที่ดีขึ้น ความทนทานที่มากขึ้น และความสวยงามที่สมดุลเหมาะสำหรับผู้ใช้ที่ชอบดีไซน์สวยและใช้งานง่าย คาดว่าจะมาพร้อมหน้าจอ AMOLED ที่ให้ความสว่างดีขึ้นการเลื่อนที่ลื่นไหล และการมองกลางแจ้งที่สะดวกทำให้เหมาะกับความบันเทิงการอ่านการสื่อสาร และการใช้งานประจำวัน ด้านประสิทธิภาพคาดว่าจะใช้ชิปเซ็ตสมัยใหม่ที่ให้ความเร็ว ประหยัดพลังงานและรองรับ 5G ได้อย่างเสถียรเพื่อการสตรีมที่ลื่นไหล อัปโหลดเร็วความหน่วงต่ำและประสบการณ์เครือข่ายที่แข็งแกร่ง ระบบกล้องคาดว่าจะมีความละเอียดสูง รองรับถ่ายกลางคืนได้ดีขึ้นสีแม่นยำขึ้นแอร์และกันสั่นที่ดีขึ้นช่วยให้ถ่ายภาพและวิดีโอได้คมชัดทั้งกลางวันและกลางคืน เหมาะทั้งสายครีเอทีฟและผู้ใช้ทั่วไป แบตเตอรี่คาดว่าจะเป็นอีกหนึ่งจุดเด่น รองรับการใช้งานยาวนานชาร์จเร็วและจัดการพลังงานอัจฉริยะเพื่อให้ผู้ใช้ทำงานเรียนเดินทางหรือดูคอนเทนต์ได้ทั้งวันโดยไม่ต้องกังวลเรื่องแบตหมด ซอฟต์แวร์คาดว่าจะเน้นความเรียบง่าย การอัปเดตที่เสถียรหน้าตาที่ใช้งานสะดวกและเครื่องมือความปลอดภัยที่ดีขึ้น ความทนทานคาดว่าจะใช้วัสดุที่แข็งแรงขึ้น ทนรอยขีดข่วนและโครงสร้างที่ออกแบบอย่างรอบคอบ เหมาะกับการใช้งานระยะยาว โดยรวมแล้ว Nokia Lumia 200 5G New 2025 ดูมีความคุ้มค่าสำหรับผู้ที่ต้องการสมาร์ทโฟนที่ให้สมดุลของประสิทธิภาพดี ดีไซน์น่าสนใจฟีเจอร์ครบ และยังคงกลิ่นอายความเป็น Lumia ไว้ได้อย่างลงตัว trendtech6 จะยังคงนำเสนอข้อมูลที่เป็นประโยชน์ มุมมองที่เป็นกลาง และรีวิวที่เข้าใจง่าย เพื่อช่วยให้คุณตัดสินใจเลือกมือถือเครื่องต่อไปอย่างมั่นใจ อย่าลืมกดติดตามตั้งแต่ต้นคลิปและรับชมจนจบเพื่อไม่พลาดรีวิวและอัปเดตเทคโนโลยีใหม่ๆ ขอบคุณที่รับชมและสนับสนุนช่อง trendtech6 และเราจะนำเสนอเนื้อหาที่ชัดเจนและมีประโยชน์ให้คุณต่อไปเสมอ